สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานรถไทยแลนด์เราก็อยู่กันกับ Mercedes-Benz E สามร้อย e AMG Dynamic นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของ Mercedes-Benz E-Class ที่เพิ่งเปิดตัวมาล่าสุดนะครับ โดยรุ่นนี้จะเปิดตัวมาด้วยที่ราคา สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ โดยพละกำลังของรถยนต์คันนี้นะครับ จะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน และมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งให้พละกำลังรวมกว่า สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ กับแรงบิด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร เดี๋ยวตามมาชมกันครับว่า เขาจะขับขี่สนุกแค่ไหนกับแรงม้าและแรงบิดระดับนี้ครับผม สำหรับ Mercedes-Benz New E-Class ใหม่นี้นะครับ จะมีให้เลือกด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ เริ่มต้นที่รุ่น E สามร้อย e Avantgarde เปิดราคา สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท รุ่น E สองสองศูนย์ D AMG Sport เปิดราคาที่ สามล้านห้าแสนสี่หมื่น บาท และรุ่นโฉมนี้นะครับ ที่เรากำลังจะนำมารีวิวนี้นะครับ E สามร้อย e AMG Dynamic จะเปิดราคาที่ สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท สำหรับรูปโฉมภายนอกนะครับ ก็จะรับการตกแต่งด้วยชุดแต่ง AMG Body Styling ที่จะมีดีไซน์ที่มีความสปอร์ตหรูหรา ในแบบฉบับของ AMG นะครับ ด้านหน้าจะมาพร้อมกับกระจังหน้า Diamond Grille นะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ Multi Beam แอล อี ดี รวมถึงไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็น Full แอล อี ดี เต็มระบบด้วยนะครับ ส่วนล้ออัลลอยนะครับ จะเป็นขนาด สิบเก้า นิ้วจาก เอ เอ็ม จี นะครับ นอกจากนี้ยังมีหลังคาแก้ว Panoramic Sunroof นะครับ ที่ควบคุมการทำงานด้วยระบบไฟฟ้า สามารถปิดเปิดและใช้งานได้อย่างสะดวกสบายด้วยครับ ส่วนภายในห้องโดยสารของ E สามร้อย e AMG Dynamic ตัวนี้นะครับ ก็ยังคงให้ความหรูหราสะดวกสบายเช่นเดิมนะครับ และมีการเพิ่มความสปอร์ตด้วยชุดแต่งภายในจาก เอ เอ็ม จี พวงมาลัยสปอร์ตแบบ สาม ก้านท้ายตัดดีไซน์ใหม่ รวมถึงลูกเล่นการปรับเปลี่ยนไฟ Ambient Light ได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสี พร้อมด้วยเครื่องเสียงคุณภาพจาก Burmester ส่วนในด้านขุมพลังนั้น E สามร้อย e AMG Dynamic จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบแถวเรียง เทอร์โบพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซีซี ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า กับแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ครับ และเมื่อมองในภาพรวมแล้วนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าจะต้องนำไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งตรงนี้นะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่า Mercedes-Benz E สามร้อย e ตัวนี้จะมีราคาที่สูงกว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่นิดหน่อย แต่จะมีออปชันหลาย ๆ ตัวนะครับที่ทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู มีมากกว่า ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ที่สามารถปรับการแปรผันความเร็วได้ ประตูของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสามศูนย์ อี จะเป็นแบบดูด รวมถึงยังมีระบบเลี้ยวสี่ล้อมาให้ใช้งานอีกด้วย ครับตอนนี้เราก็ เปลี่ยนมาเป็นผู้ ขับขี่ Mercedes-Benz E สามร้อย e ตัว AMG Dynamic ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าอย่างที่รู้กันแล้วครับว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ราคาสามล้านเจ็ดกว่าๆนะครับ โดยตัวนี้ ที่เราได้ขับมาเนี่ย จะมีเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีแรงบิดถึง เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะครับ รวมถึง แรงม้า ก็มีสูงถึง สามร้อย กว่าแรงม้านะครับ ซึ่งเรียกว่าสูงกว่าคู่แข่งนะครับ สูงกว่าคู่แข่งนะครับ สำหรับภายในเมื่อผมได้เข้ามานั่งเป็นผู้ขับขี่เนี่ย สิ่งแรกที่ผม ชอบมากก็คือตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัย ขนาดอ่ะก็คล้ายๆตัวเดิมแหละกำลังดี แต่จุดที่เปลี่ยนไปของเขาเนี่ยคือตรงแท่น paddle shift สองอันเนี่ยครับ เขาจะแบ่งเป็นสองชั้นอ่าทั้งสองข้างเลยนะครับ เป็น ลักษณะที่ว่ามันจะเข้ากับสรีระของการใช้นิ้วกดนะครับ คือเราจะสามารถกดเปลี่ยนโหมดต่างๆในหน้าจอเนี่ยง่ายมากนะครับ ตำแหน่งการใช้เนี่ยง่าย แล้วก็เป็นแบบทัชสกรีน แล้วก็แบบเหมือนกับว่าสัมผัสใช้ปัดปัดเอาหรือกดเลยก็ได้นะครับ โดยฝั่งนี้ ส่วนใหญ่ก็จะคุมฟังก์ชันในในมิเตอร์ตรงจอกลางเนี่ย จะมีความสวยงาม สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับ ปรับได้ได้เยอะเลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะปรับเปลี่ยนพวกเกี่ยวกับเครื่องเสียง Navigator อุปกรณ์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ สำหรับที่เราขับมาเนี่ย ในเที่ยวขามานะครับ เที่ยวขามาเราได้ลองใช้ตัว พละกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าวิ่ง เรียกว่าเกือบเพียวๆอ่ะ จะได้ประมาณ สี่สิบ กว่ากิโลเมตรนะครับ ในขณะที่ทาง Mercedes-Benz เคลมไว้ ห้าสิบ กว่านะครับ ก็ถือว่า ผมว่าเหลือเฟือแล้ว เพราะคันนี้เป็น plug-in plug-in hybrid สามารถเสียบปลั๊กชาร์จได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเราใช้รถคันคันนี้ผมว่า เราควรจะ มีจุดชาร์จที่บ้าน ซึ่งเขาก็มีแถมไปให้ แล้วเราอาจจะติดเพิ่มเพื่อเป็นการ ใช้รถคันนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าถ้าถ้าเราใช้รถประจำวันประมาณรัศมี สักห้าสิบกิโลเนี่ย เราเกือบจะไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับ หรือถ้าคิดง่ายๆนะครับ ถ้าเราเกิดว่าเอ้ยเฮ้ย ผมใช้รถวันละร้อยก็ร้อยกิโล คุณก็ลองคิดดูว่าเที่ยวขาไปอ่ะคุณไปฟรี ขากลับอ่ะคุณก็แค่เติมน้ำมัน เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในเรื่องน้ำมันอ่ะจะถูกลง อันนี้เราคิดเฉพาะเรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายในในในการใช้งานของน้ำมันหรือไฟครับ เพราะว่าไฟบ้านอ่ะชาร์จชาร์จไม่แพงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้แบตเตอรี่ก็ไม่ได้ใหญ่เหมือนรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ อันนี้มันเป็นแบบ plug-in hybrid ก็คือวิ่งห้ารัศมีประมาณเนี่ยผมว่าที่เราลองมาเนี่ย เขาเคลมมา ห้าสิบ ใช้ได้ สี่สิบ ก็ถือโอเคแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่เราใช้งาน เพราะว่า ถ้าเรากดโหดๆก็อาจจะ เรียกว่าระยะทางสั้นลง แต่แต่ที่ผมขับกันมาเนี่ย ตอนขามาเนี่ย ออกจากกรุงเทพมาเนี่ย โหมดสาทรเลยสุวรรณภูมิมาอีกตั้งไกลนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วความเร็วที่ใช้ ก็เหยียบได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คือเรียกว่าตามกฎหมายกำหนดคุณสามารถใช้ไปเถอะ ยิ่งถ้าคุณขับประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ย มันจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับ อันนี้ก็คือข้อเด่นของ Plug-in Hybrid ตัวนี้ ที่สำคัญตอนนี้ช่วงจุดชาร์จจุดอะไรต่างๆนะอาจจะมีไม่มากนะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ต้องพึ่งพาของการชาร์จมากมายนะครับ มันก็สามารถไปใช้รถตัวมันเองวิ่ง แล้วก็ชาร์จตัวมันเองได้บ้างนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ ในส่วนของการขับขี่ทั่วไปเนี่ย ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปของเขานะครับ ก็ออปชั่นต่างๆ ก็มีมา อุปกรณ์ต่างๆภายในเนี่ย เรียบร้อยนะครับ มีวัสดุแบบพรีเมียมนะครับ ในแบบของ Mercedes-Benz นะครับ รุ่นรุ่นตัว สาม E สามร้อย E AMG Dynamic เนี่ยจะมีหลังคา Panoramic Sunroof มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบนะครับ ไว้เปิดรับลมหรือเปิดรับแสงได้นะครับ ในเรื่องการขับขี่นะครับ ผมว่า Mercedes-Benz ตัวนี้ เขาจะปรับมาให้เราเน้นเหมือนขับขี่ เน้นความสุขสบายนะครับ พวงมาลัยน้ำหนัก จะไม่ได้หนักมากนะครับ เรียกว่าถ้าคุณผู้หญิงขับใช้งานเนี่ย น่าจะชอบนะครับ ส่วนตัวผมผมอยากให้มันหนักกว่านี้นิดนึงนะครับ ให้มันหนึบๆกว่านี้นิดนึงพวงมาลัยเวลาเราขับ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคใช้ได้แล้วนะครับ ช่วงล่าง ช่วงล่างเขาจะออกมาแบบนุ่ม หนึบนั่งสบายนะครับ เมื่อช่วง ขาขามาเนี่ยผมได้เป็นผู้โดยสารนะครับ ก็ถือว่าข้างหลังไม่โยนนะครับ นั่งนุ่ม อาจจะมีเบาะที่รู้สึกแข็งไปบ้าง แต่เมื่อมานั่งข้างหน้าเนี่ย จะรู้สึกได้ว่าเบาะหน้าเนี่ยนั่งสบายนะครับ ค่อนข้าง แข็งแบบที่ชอบ ผมชอบนั่งแบบเบาะแบบคล้ายๆเหมือน bucket seat นะครับ มันจะนั่งสบายแล้วเวลาเราขับไกลๆเนี่ย มันมันจะรู้สึกว่ามันกระชับดีนะครับ แล้วก็จุดเด่นของตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับ มันมันมีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วย เพราะฉะนั้นอัตราเร่งอ่ะ มันจะทำได้ทันใจเรา ในเมื่อเราจะ เร่งแซงปรับเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ยนะครับ เราก็แค่เหยียบคันเร่งเพิ่มเข้าไปนะครับ มันก็สามารถ พาตัวรถใหญ่ๆอย่าง E-Class เนี่ยตัวใหญ่มาก พุ่งไปได้สบายๆนะครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องโดยสารด้านหลังของ Mercedes-Benz E สามร้อย e AMG Dynamic นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัว Top Option ของ Mercedes-Benz นะครับ ซึ่งภายในก็ยังคงความกว้างขวางนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ก็มีมาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์ที่ด้านหลัง สามารถปรับอุณหภูมิได้ ปรับแรงลมได้นะครับ แยกอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ รวมถึงมีจุดสำหรับชาร์จไฟนะครับ ซึ่งเป็นแบบปลั๊กเสียบแบบเดิม แล้วก็แบบ ยู เอส บี ซี นะครับ ซึ่งดูทันสมัยมาก และอาจจะมากเกินไปสำหรับบางคน เพราะว่าเนื่องจากอุปกรณ์บางชิ้นเดี๋ยวนี้มันก็บางอย่างมันยังไม่มี ยู เอส บี ซี นะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ในการใช้งานกันนะครับสำหรับการนั่งโดยสารด้านหลังนะครับ ที่เรานั่งมาจากกรุงเทพเนี่ยก็ก็มีความนุ่มนวลนะครับ นุ่มนวลนั่งสบายนะครับ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ ผิวสัมผัสจะค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับ ผิวสัมผัสจะค่อนข้างแข็งหน่อยครับ ที่ตัววางแขนเนี่ยสามารถใช้งานได้ระดับกำลังดีครับ แต่สังเกตได้ว่ากำลังดีวางแขนไม่ไม่ต้องไปต่ำมาก แล้วก็จะมีที่วางแก้วให้ด้วยสองตำแหน่งนะครับ รวมถึงสามารถเปิดตรงที่วางแขนเนี่ยเป็นที่เก็บของได้ ซึ่งตรงนี้ผมว่าเหมาะมาก ก็สำหรับการวางโทรศัพท์โทรศัพท์นะครับ ไม่ให้มันตกหล่นเวลารถเลี้ยวรถเบรกอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าตรงนี้ให้มาแล้วเขามีการบุพรมด้วยนะครับ ข้างในข้างล่างข้างในเนี้ยบุพรมให้ด้วยอ่าก็และที่ด้านบนด้านบนก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นหลังคา panoramic sunroof นะครับ สามารถเปิดรับแสงได้รับแสงรับทางช่องหน้าเนี่ยจะเปิดเปิดกว้างมารับลมได้ด้วยนะครับครับสำหรับถ้าจะพูดถึงความชอบที่ผมได้ทดลองขับคันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ขับสบายนะครับ ขับสบาย แม้ใช้ความเร็วสูง เราก็ยังรู้สึกว่าไปได้นิ่งๆนะครับ ขับเพลินๆเลยแป๊บเดียวเนี่ยร้อยยี่สิบหรือบางทียังเกินไปก็โดยไม่รู้ตัวคือไม่ได้ตั้งใจจะขับเกินนะครับ แต่ว่าแค่เราขาแตะคันเร่งธรรมดาเนี่ยมันก็ไปได้ไปได้ดีมากพละกำลังไปดีมาก มากันถึงในส่วนที่ผมคิดว่าอยากให้ได้อะไรเพิ่มจากคันนี้นะครับ ผมว่าจากรถคันนี้ราคาสามล้านเจ็ด สามล้านเจ็ดกว่าๆนะครับ ถ้าบัมไปเทียบกับคู่แข่งตัวเนี้ยจะโดนตัดออปชันไปหลายตัวอยู่เหมือนกัน ก็อยากให้ได้ได้กลับคืนมานะครับสำหรับตัวนี้ เพราะว่ามันก็เป็นออปชันหลายๆตัวนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญเหมือนกันนะ ผมว่ามีความสะดวกสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ หรือรวมถึงพวกอำนวยความสะดวกในการเปิดปิดประตูท้ายไอ้ฝาหลังฝากระโปรงท้ายนะครับ และอีกบางส่วนเล็กๆน้อยๆซึ่งผมว่าถ้ามีมาในราคานี้ มันตัดสินใจไม่ยากเลยครับว่าจะเลือก รุ่นไหนนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นรถที่คุ้มค่ามากนะครับและที่สำคัญคือ เรื่องการรับประกันก็ Mercedes-Benz ก็ยังมีการรับประกันให้ทั้งระบบตัวรถระบบแบตเตอรี่ระบบไฮบริดอะไรก็ปกตินะครับ ก็ถ้าสนใจ ก็ไปลองทดลองขับ ไปลองสัมผัสตัวจริง กันได้ที่โชว์รูม Mercedes-Benz ทั่วประเทศเรานะครับ